สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะยายบุษบาไพจะพามาเก็บถั่วนะคะ ถั่วกับว่าหลายปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ค่ะมึง เพิ่งฝักถั่วยาวเลยค่ะ แต่ก่อนจะเก็บต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ เตรียมอุปกรณ์ซะก่อนนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่จะมาเก็บถั่ว เพราะว่า เก็บถั่วนะคะมันก็สิมีแดดแน่นะคะ เก็บถั่วแล้วก็แดด แล้วก็เตรียมพร้อมนี่คือใส่ถุงมือเพราะว่า ยายเป็นคนแพ้นะอันนี้ง่ายนะคะ แพ้ง่ายค่ะ เป็นคนสวยที่แพ้ง่าย แพ้ไปเบิดค่ะว่าจะเห็นถือหยังสิ สิเป็นขั้นสิเป็นพื้นเลยค่ะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เพื่อช่วย เพื่อช่วยไม่ให้เราเป็นผื่นค่ะ ต้องใส่ถุงมือไว้ อันนี้ก็คือถุงนะคะ ถุงที่จะมาใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วฝักยาว ศพเพิ่นค่ะศพเพิ่นกะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นถุง เก็บถั่วใส่ถุง และนี่คือร่มกันแดดของเรานะคะ เพราะว่าเพิ่นแดดนะคะ เพิ่นแดด เพิ่นแดดเราก็ต้องกางร่มค่ะ มาค่ะมามานี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราจะมาเก็บถั่วกันเลยค่ะ มึงค่ะ ถั่วยาย ถั่วพ่อใหญ่ค่ะ ถ้าตัวใดเพิ่นบ่เป็น ใบกูดจังเนาะเพิ่นก็เป็นหมาก ดีคืออย่างนี้อยู่ค่ะ แต่ว่ามีหลายนะคะมีอยู่สี่หลุมค่ะที่ ที่จะเป็นหมากสวยแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ตัวของยาย ตัวของพ่อใหญ่นะคะ ก็เก็บแล้วแล้วก็เอาใส่ถุง ถุงอเนกประสงค์ของเรานะคะ ใส่อะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ ใส่ได้เยอะแยะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บอันข้างล่างอีกค่ะ พุ่มนี่ก็สวยค่ะพุ่มนี่ก็สวยค่ะถั่ว สวยมากเลยคุณ นี่ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บผัก เก็บยอดบวบ เก็บยอดบวบเหลี่ยมนะคะ เราจะเอาไปทำเมนูซุปผักค่ะวันนี้ จะเอาไปเฮ็ดเมนูซุปผักนะคะ บาง ท่านอาจจะว่า มันคืออะไร เมนูซุปผักนี่มันคืออะไรเพิ่นอาจสิว่านะคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ซุปผัก เดี๋ยวจะจะทำให้ดูค่ะ จะทำเมนูซุปผักให้ดู รับรองว่าอร่อยมากเลย ยายตะกอนก็บ่เคยได้กินค่ะ แต่พอได้กินแล้วก็ติดใจนะคะ ติดใจในเมนูซุปผักนี่ค่ะ ถั่วของยาย นี่เอาลงถุง เอาลงถุงของเรา นี่อีก ฝักหนึ่งนะคะ นี่ฝักหนึ่ง หันกล้องมา นี่ค่ะ นี่ นี่อีกค่ะ โอ้อันนี้ว่าเอาค่ะ เอาไว้ มันจะเป็นบวบวบแก้แล้วค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ ได้เยอะแล้ว จะเอาไปทำซุปผักนี่ค่ะ ไปทั่วเยอะแล้วค่ะ พอที่จะทำซุปผักแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ ถั่วยังอยู่ในถุงยังมีอีกค่ะ ยังมีอีก เก็บลงถุงนะคะ ลงถุงอเนกประสงค์ของเรา นี่ นี่ค่ะถั่วเพิ่นกรอบหลาย หวานขนาดเลยค่ะ ถั่วหวานมาก